พิษของดอกลำโพง ลำโพงเป็นพืชล้มลุกชนิดหนึ่ง มีดอกและลักษณะเป็นทรงกรวยยาว ปาก บานคล้ายแตรทำเป็ด บางทีก็เรียกชื่อทำเป็ด หรือคล้ายกับดอกผักบุ้ง แต่มีความใหญ่กว่าคนสมัยก่อน ใช้ลำโพงเป็น ยาสมุนไพร ช่วยระงับความเจ็บปวดและอาการเกร็ง และอื่นๆผลของลำโพง ใช้แก้พิษไข้ระส่ำระสาย แล้วน้ำมันในเม็ดลำโพงฆ่าเชื้อโรคแก้กลากเกลื้อน หิดเหาเชื้อโรคที่มีตัว แต่ก็ มีคำเตือนเรื่องเม็ดลำโพงมีพิษ ทางเมาเบื่ออย่างรุนแรง อาจทำให้เป็นบ้า บางทีก็เรียกว่าบ้าลำโพงหรือถึงตายได้ ซึ่งคนไทยในอดีตเรียก คนบ้าบางพวกว่าบ้าลำโพง เพราะเชื่อว่าไปกินหรือสูบ ลำโพงนั่นเอง ดอกลำโพง จะมีสารพิษที่เรียกว่าอัลคาลอยด์ แล้วก็มีพิษทั้งดอกและจะออกฤทธิ์ในทางเดิน อาหารทำให้เกิดปากแห้งคอแห้งกระหายน้ำกลืนอาหาร และน้ำ ลำบาก แล้วก็สายตาพร่าเคลิ้ม เพ้อคลั่งกล้ามเนื้อทำงาน ไม่ประสานกันมึนงงและมีอาการ ประสาทหลอน เด็กบางคนก็อาจจะมีอาการชักและชีพจรเต้นเร็ว และอ่อน นอกจากนี้ยังมีอาการปัสสาวะคั่งท้องผูก บางรายอาจจะรุนแรงถึงชีวิตได้ การรักษาสำหรับ คนที่ได้รับพิษจากลำโพง จากการกินดอกลำโพง เข้าไปเบื้องต้นก็ให้กินผงถ่านเพื่อดูดซับพิษ แล้วนำส่งโรงพยาบาล ผัวเมียชาวม้งออกไปทำไร่ปล่อยลูกวัย 11 ขวบ กับลูกสาว 9 ขวบเฝ้าบ้าน เด็กก็เด็ดลำโพงมากินมีพิษ ถึงกับช็อกหมดสติดีที่พ่อแม่กลับมาทัน แจ้งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลล้างท้อง แต่อาการก็ยังน่าเป็นห่วง เมื่อวันที่ 14 ตุลาโรงพยาบาล ศูนย์ลำปางเฝ้าดูอาการเด็ก 11 เด็กชายอายุ 11 ปี และเด็กหญิงอายุ 9 ปี สองคนพี่น้องชาวม้งนำส่งโรงพยาบาลอย่างด่วน เด็กทั้งสองได้กินดอกลำโพงเข้าไป จนทำให้เกิดอาการช็อกหมดสติ นายแพทย์กิตติชัยแก้วดีผู้รักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์ลำปางและแพทย์หญิงอัญชลีวังจิระพันธ์กุมารแพทย์โรงพยาบาลศูนย์ลำปางดูแลอาการเด็กทั้งสองคนเผยว่า แพทย์ได้ทำการล้างท้อง คือขับกากลำโพงและพิษของดอกลำโพงออกบางส่วน และได้ให้การรักษาโดยเฉพาะ ยาปฏิชีวนะเพื่อคลายกล้ามเนื้อขณะนี้เด็กทั้งสองยัง คงใช้เครื่องช่วยหายใจและยังไม่พ้นขีดอันตรายจึงเฝ้าระวังอาการ จนกว่าพิษในร่างกายจะหมดไป เหตุดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อตอน บ่าย วันอังคารที่โรงพยาบาล เมืองน่านอำเภอเมืองน่าน เมืองน่าน เมืองปานขอโทษ โรงพยาบาลเมืองปานอำเภอปานจังหวัดลำปางรับแจ้งว่ามีเด็ก วัย 11 ปี กับ 9 ปีกินดอกลำโพงเข้าไป อยู่ที่แจ้ซ้อนอำเภอเมืองมีอาการช็อกหมดสติประสานงานกับเจ้าหน้าที่ พร้อมด้วยรถ โรงพยาบาล2 คันรุดไปที่บ้าน หลังดังกล่าว พบเด็กนอนหมดสติ ช่วยปฐมพยาบาลและนำตัวเด็กทั้งสองไปโรงพยาบาล จากการสอบถาม ชายชาวเขา เผ่าม้งอายุ 25 บิดาของเด็กชายทอม และเด็กหญิงแดงถึงทราบว่าได้เดินทางออกจากบ้านพักพร้อมภรรยาเพื่อไปทำไร่ บริเวณท้ายหมู่บ้านปล่อยลูกทั้งสองอยู่บ้านตามลำพัง เนื่องจากปิดเทอม ไปทำสวนทำไร่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับมาก็พบว่าลูกนอนครวญครางร้องขอความช่วยเหลือหมดสติ โดยพบว่าก่อนหน้านี้ลูกทั้งสองได้เด็ดดอกลำโพงที่ท้ายบ้าน มาผัดน้ำมันกินกัน จากนั้น1 ชั่วโมงดอกลำโพงก็จะออกฤทธิ์ พอแม่มาถึงบ้านก็รีบ แจ้งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลมารับตัวไป เพื่อ ล้างท้องและช่วยชีวิตด่วน
แม่หนิงก็ให้ชา